เติมน้ำมันนะครับอีก400 บาท สวัสดีครับ เดือนเมษายนนะครับ2566นะครับ วันสงกรานต์นะครับ ก็กำลังเดินทางออกไปครับ ต่างจังหวัดนะครับนอกเขตสมุทรสงครามนะครับ วันนี้ก็มาเลยคลองโคนสมุทรสงครามมาแล้วนะครับ ครับ ก็ไปกัน ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ
อะไรนะ
ไก่ต้มน้ำปลามาครับตัวใหญ่200ครับ เนี่ยกินไปเรื่อยๆครับ กินในรถเนี่ย ขายต้มน้ำปลาครับ ตัวใหญ่200ตัวเล็ก180ก็โอเคอร่อยอยู่ครับ ไปกันต่อครับ ครับโอ้ตอนนี้รถติดอยู่ครับ ก็ คน มาเที่ยวกันเยอะนะครับรถทัวร์รถไหล ครับตอนนี้ ทางเราจะไปทางหาดปึกเตียนนะครับอีก24 กิโลเมตร นะครับเส้นทางมา ครับถึง ป้ายเส้นทางที่จะไปหาดปึกเตียนนะครับ หาดปึกเตียนอีก24 กิโลเมตรนะครับไปต่อครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วครับใกล้ถึงหาดปึกเตียน ครับเดี๋ยวเราลงไป เที่ยวกัน มาถึงแล้วปึกเตียนครับแต่ว่า ดูแล้วไม่มี ความสนุกสนานเพราะส่วนมากมาเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวนะครับมาจำนวนมาก นะครับดูเงียบๆเหงาๆไงก็รู้นะแม้ว่ามีคนก็จริงนะครับ ครับคนมาเยอะมาเป็นครอบครัวก็สนุกสนานอยู่มาเป็นกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปต่อไหมนะครับ บ่าย 2:36แล้วครับออกจากหาดปึกเตียนมาแล้วครับ มัน ก็โอเคสะอาดสวยอยู่นะครับ คนก็มีเยอะอยู่แต่ว่าส่วนมากมาเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปแล้วดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกอะคึกคืนเราก็เลยเดินทางใหม่นะครับตอนนี้กำลังจะไปที่หาดชะอำ นะครับ ไปกันครับ ครับตอนนี้เราขับรถเส้นตรงไปที่หาดชะอำ ครับสถานที่แห่งที่สอง จากที่เราไปหาดปึกเตียน ดูแล้วไม่ค่อย สนุกสนานเท่าไหร่ก็เลย ย้ายไปที่ใหม่
ช่วงส่วน อยู่ด่านช้างตลอด
มาถึงชะอำแล้วครับ
ฝั่งนี้มีไหม ไม่มีที่จะมาร้อง
หาที่จอดรถไม่ได้เลยครับรถแน่นไปหมด นะครับ
ตามมานี่จอดได้ไหม
แล้วก็มี การกักรถกักที่จอดรถเราไว้อยู่ พอที่นี้จะจอดรถมันถามมากี่คนบอกมา2 คน นะครับมันบอกว่าต้องตั้งโต๊ะมันชุดใหญ่300 2 คน โอ้โหนะครับ ในธุรกิจมาเฟียน่าดูเลยนะครับชุดใหญ่2 คนต้อง อาหารที่มันหรือโต๊ะมันจัดเอาไว้แล้ว ชุดละ300 เมืองไทยนะครับ นี่ค่ะคนไทยด้วยกันนะถ้าเป็นต่างชาตินะ
อันนี้ได้
ครับผมตกลงไม่นั่งอะครับมันรูปแบบมัน ออกมาเฟียกันไปนะครับมีป้ายเขียนไว้เตียงนะเตียงผ้าใบต่อคนเนี่ย30 บาทโอเค นี่มา2 คนมันบอกให้ซื้อทั้งชุดมันเหมาชุดเลย นะครับเอาแบบต้องโต๊ะหนึ่งก็เหมาเลยทั้งโต๊ะแล้วก็สั่งอาหารมันคือพวกไม่เหมาชุดหนึ่งก็คือโต๊ะเนี่ย300ละเสีย300นะ แล้วก็ต้องซื้ออาหารมันอีก2 ชุดชุดละ120 บาทอะไรไม่รู้นะครับที่นี่ชะอำนะครับชะอำทางเหนือ นะครับไม่ไหวถ้าระบบแบบนี้นะครับเมืองไทยเราแม่ง รูปแบบมาเฟียละนี่ขายคนไทยนะครับถ้าคนต่างชาติมันไม่ชาร์จเขา น่าเกลียดหรอครับ นะครับไอ้พื้นที่ริมทะเลนี่มันพื้นที่ของหลวง นะครับ ไม่ได้พื้นที่ส่วนตัวมาจับจองหากินแล้วเอาแบบยุติธรรมนะครับเตียงอันหนึ่ง30 บาทโอเคแต่ต้องอยู่ในความเป็นจริงพอมันติดป้ายนี้แต่ในภาพความเป็นจริงแล้วมันมัดมือชก นะครับผู้บริโภคเข้ามานะครับผมว่าไม่ถูกนะครับเลยกลับดีกว่าไม่แวะลงนะครับบอกกลับเลย ผมไม่ชอบความอยุติธรรมแบบนี้ มาเที่ยวแล้วมาเจอสภาพนี้แย่แล้วบางคนไม่มีตังค์นี่ไม่ต้องนั่งเที่ยวกันเลยนะครับไม่ต้องนั่งเลย นะครับเตียงก็30แล้วอาหารมันก็ชาร์จอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีนอกมีในหรือมันระบบมันนั่นเกินไปไม่ต้องบอก นะจะได้เป็นสสสมัยหน้าดูแลตรงนี้ก็ นะครับมาดูระบบหน่อย บางครั้งหาที่ท่องเที่ยวเนี่ยคนไทยเขาอยากมาเที่ยวบางคนเขาไม่มีตังค์เขาก็อยากจะ save เงิน นะครับเอาความเหมาะสมไม่ใช่โอ้โห เป็นอะไรที่ว่าต้องคนมีตังค์มาเที่ยวอย่างเดียวนี่ขายคนไทยแล้วคนต่างชาติมึงไม่ขูดรีดเขาเหรอ เตียงเข้าไปเข้าใจมันเสียอะไรกับเทศบาลนะครับพื้นที่เราเข้าใจอยู่แต่คุณพอสมแล้วคุณบอกเตียงละ30เขาจะมาคน2 คน 3 คนคุณก็คิดเขา30เด็ไม่ใช่ว่าเขามา2 คนคุณจะให้เขาเหมาหมดทั้งโต๊ะ นะ เขานั่งปุ๊บเขา กินของที่คุณขายคุณก็ชาร์จอยู่แล้ว กินมากคุณก็ได้มากให้เขามีความสุขคนเขาก็อยากจะนั่ง ไม่ใช่มาปุ๊บมาเจอ การเอาเปรียบ การเห็นแก่ตัว นะครับมารูปแบบมาเฟีย ใช่เข้าใจคุณเช่าพื้นที่คุณอะไรมีลูกน้องแต่คุณต้องอยากได้ลูกค้าที่ เขาชอบใจถูกใจคุณ ไม่ใช่คุณทำแบบนี้เอาละครับแค่นี้ละครับกัปตันโรมครับ ตอนแรกก็เริ่มมีความสุขแต่ตอนนี้ไม่ไหวไม่ชอบผมเกลียดพฤติกรรมแบบนี้สวัสดีครับ